สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีบัตร Garena มาแจกให้จำนวน1ใบนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมเราก็ติดตามการแจกบัตรแจกโค้ดจากซ่องนี้ได้เลยนะครับผมซ่อง Double God เท่านั้นนะครับผม ก่อนที่เราจะแจกบัตร Garena กันเนี่ยผมจะพาไป ดู ตรงที่ใส่โค้ดนะครับสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะครับผมใครอยากได้โค้ดนะครับก็ กดไป ดูคลิปเก่าผมได้นะครับผมก็แจกอยู่นะครับผมซึ่งเป็นโค้ดสามารถใส่ได้ทุกคนนะครับผม นี่ก็เป็นตรงที่แลกโค้ดนะครับผมถ้าใครใส่ไม่เป็นก็กดมาตรงที่ประกาศแล้วก็แลกโค้ดไอเทมเลยนะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้เรากดรับเอาเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมากดรับเอานะครับผมเล่น1เกม2เกม3เกมอะไรต่างๆมีเยอะแยะเลยนะครับผม กดรับไปแล้วก็กล่องสกินปืนฟรีด้วยนะครับทุกคนไปเปิดลุ้นรับถาวรกันได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นล็อกอิน7วันนะครับผมก็กดรับไปถ้าครบ7วันก็ได้สกิน รถมานะครับผมซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับผม บัตร Garena ผมก็จะแจกเลยนะครับผมสำหรับใครที่มาช้าก็รอคลิปถัดไปนะครับผมเพราะว่าผมแจกตลอดนะครับผม กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งไว้เลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นบัตร Garena นะครับผม สำหรับใครที่ใส่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับใครที่มาไม่ทันก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม คลิปหน้านะครับผมก็จะมาแจกโค้ดไอเทมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย